สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องยามเช้าวันที่สิบเก้าพี่น้องมื้อนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งยามเช้าพี่น้องน้ำมูลขึ้นแห้งแล้วพี่น้อง อันเฮสิเห็นเป็นอันเงาเป็นแสงทั้งผุนตะเวนขึ้นแล้วพี่น้อง น้ำมูลก็ขึ้นหลายแล้วพี่น้องสิสุดฟังแล้วพี่น้องสุดฟังบุงน้อย อยู่พี่น้องผักตบก็ไหลมาหลายพี่น้อง คืนนี้ก็ตกแห้งพี่น้อง ประมาณยี่สิบนาทีนี่ล่ะพี่น้องพูนพี่น้อง น้ำมูล ตบก็ไหลมาหลายพี่น้องน้ำก็ขึ้นเรื่อยๆพี่น้อง ขึ้นเยิ่มขึ้นเรื่อยๆพี่น้อง ผักตบผักอันนั้นอันนี้แน่ไหลมา พี่น้องพูนฟังมูลทั้งผลทั้งหลังฟังมูลก็สิเป็น ฉาก น้ำมูลพี่น้องน้ำขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นเยิ่มเรื่อยๆพี่น้องใกล้สิสุดตะลิ่งแล้วพี่น้อง ใกล้สิสุดตะลิ่ง มูลแล้วพี่น้อง อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามเช้าริมมูลพี่น้อง ท่าบุงน้อยอีกคือเก่าพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ว่าวมูลเบิดสุขุสุคนพี่น้อง ยามเช้า ชมบรรยากาศริมมูล พี่น้องเบิ่งพูดพี่น้อง ตะเวนก็ขึ้นทั้งผุนโขงเจียม ตอนนี้ก็ขึ้นมาหลายแล้วพี่น้องน้ำมูลที่สุดตะลิ่งน่ะ สุดฟังแล้วพี่น้อง ฮะ
ได้หลายมือเสียนนั่น
ใช่ก่อน
บ่ได้ยินเสียง ต้องหาแล้วสมปลา
พี่น้องโอ้ยผักตบก็หลายมาน้ำก็ขึ้น แต่โดนก็บ่ได้พี่น้องมัน อันนั้น
ขึ้นบ้านโนดแล้วเขา
มันน้ำมันกัดมันสกปรกพี่น้อง ใกล้สิสุดตะเลียงนะพี่น้อง ขึ้นเรื่อยๆ อีกสองสามมื้อนี่คือสิสุดตะเลียงนี่ดอก ตบก็ไหลมาบ่เซา อวนเข้ามาเรือก็ เอาเข้าออกยากพี่น้อง
เรียกตัว
เข้ายากออกยาก
ได้ยังก็เทียบนึงเดิมเจ้าเมื่อ นั่ เป็นเป็นหยัง ไข้ เจ็บเอวหยุดเลย เออ นั่นแหละ นั่งหลาย นั่งหลายบ่ได้กูมองมันหนัก
แขนข้างนี้มึนได้ แล้วก็เจ็บ
เจ็บเที่ยงนะนอนบ่อยากลุกที่เจ้าของก็ได้
พายุก็ บ่ทันเข้าหรอกแต่ว่าน้ำขึ้นเรื่อยๆมูลก็ไหลแห้ง จอกผักตบไหลมาเบิด มาแต่เทิงพุ่นแต่แต่เมือง อุบลพุ่นน่ะไหลออกพู้นลงไปโขงเจียม
มันน่าสงสาร มันน่าสงสาร เจ้าน่ะ
เดี๋ยวหมู่นี้ ท่วมเบิดอ่ะ จอกผักตบผักบุ้ง มันไหลมาเป็นงูนเป็นงูน น้ำมันขึ้นมันก็ไหลออกมา ฝั่งนั้นก็ไหลมาคือกันผักตบกับจอก คันไหลมาแนวนี้ก็อีกจักสองสามมื้อที่ยังสิเบิด ยามเช้า โอ้ยขึ้นมาพี่น้อง ขึ้นเรื่อยๆอีกสามสี่มื้อนี่ก็คือสิสุดตะลิ่งนะพี่น้อง สุดตะลิ่งมูล ผักตบ แล้วก็สิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆพี่น้อง คู่มื้อพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งคลิปขอบคุณพี่น้อง เบิดสุผู้สุคน พู้นฝั่งมูลพู้นก็หลายพี่น้อง ผู้มีทั่วไปเบิด ทั้งพี่ก็ฮอดเหง้าแก่แล้วพี่น้อง สีฟ้าอัดตะเวนน่ะพี่น้องพุ่นสีฟ้าก็ไปบังตะเวน ตะเวนกำลังขึ้นสวยงามพี่น้อง พุ่น ยามเช้า ไหลไปไหลมาสามมื้อไหลมาสี่มื้อไหลมาพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันขึ้น น้ำขึ้นมันก็ต้องไหลออกมาพี่น้อง มาจากหม้องหั้นหม้องนี้ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งคลิป พี่น้อง บรรยากาศยามเช้าริมมูล ท่าบึงน้อยพี่น้อง หน้านี้ก็สิเป็นหน้าฝนพี่น้องน้ำก็ขึ้นน้ำมูลก็ขึ้น ขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าขึ้นบ่แรงพี่น้อง ขึ้นมาสามอาทิตย์แล้วพี่น้องค่อยยืมขึ้นเรื่อยๆ ปีนี้สิท่วมหรือจั่งใดก็บ่ทันรู้พี่น้อง ท่วมแรงท่วมค่อย แล้วก็สิบ่าวมุนสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง เรื่อยๆพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ เบิ่งคลิปจนจบขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวขอบคุณพี่น้อง อ่าที่ให้กำลังใจ กับช่องบ่าวมุ่นมา พี่น้อง ครับพี่น้องคลิปนี้จะมีซ้ำนี่พิมพ์หน้า ยังว่ากันใหม่พี่น้องเดี๋ยวอัปเดตภาพบรรยากาศริมมูล ช่วงหน้าฝนน้ำมูลขึ้นให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง คลิปนี้ก็มีจบเพียงแค่นี้พี่น้องเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ